ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดีไลปอนเอฟไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้าง AIA ใส่ใจดูแลความฝันคุณ เสนอ คนหัวหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกวันนี้นะครับ มีรถออกใหม่ขับป้ายแดงกันจ้าละวันนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืน รอทะเบียนจริง รอเลขสวยๆ แต่ขับรถป้ายแดง
อ้าวต๊อกแต๊กจะพาป้าเข้าไปไหนแต่เช้านั่นน่ะ นี่ป้าป้าอะไรของแกยะ
เออสวยเซ็กเอ็กหมวยขนาดเนี้ยยายผมเองอะ แฟนผมเองขอโทษ
อ๋อ นี่เราสองคนอ่ะจะไปทินเนอร์กันอย่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดินเนอร์
ดินเนอร์
ได้ยินอะไรแว่วๆในหูนะว่าอะไรทินเนอร์ทินเนอร์เนี่ยขอทาแผลสักขวดสิครับ
ไม่ใช่ทิงเจอ
โอ้ นี่ว่าจะได้ยินว่าจะพาแฟนไปไหนค่ำๆมืดๆอย่างเงี้ยครับ
ไปหากินเลือด จะไปฉลองรถป้ายแดง
รถใหม่ป้ายแดงก็ดีคุณต๊อกแต๊ก
ครับ
แต่ว่าเสียอย่างเดียวแม่นางแก่ไปนิดนึง
นี่ เขาบอกว่ารถป้ายแดงวิ่งตอนกลางคืนไม่ได้ไม่ใช่หรือ
ได้สิผมไปติดต่อทำเรื่องที่ขนส่งเรียบร้อยแล้ว
ทำโลกทำเรื่องอะไรกัน
ติดต่อมาแล้ว
ปะโถไม่ได้แล้วครับรถป้ายแดงเขาห้ามวิ่งในเวลากลางคืน
อ้าว
มันผิดกฎหมายชัดๆเลยอ่ะใครๆก็ขัดกฎหมายไม่ได้ทั้งนั้นแหละนี่ผมว่าคุณพาแฟนคุณไป4คนหาม3คนแห่มีแต่นำหน้าดีกว่า
ทำไมถึงใช้ Level F สูตรอนามัย
เป็นคนชอบทำขนมอะทำไปล้างไป happy มาก
ทำไมต้องสูตรมะกรูด
อาหารกลิ่นคาวๆแรงๆแบบเนี้ยสูตรมะกรูดเอาอยู่สุด ติดใจเพราะกลิ่นไม่ติดจาน
ติดใจเพราะกลิ่นไม่ติดจาน
ไลปอนเอฟทำไมถึงติดใจไลปอนเอฟสูตรอนามัย
คราบหนักคราบมันขนาดนี้ขจัดได้สะอาดมั่นใจมากครับ
ล้างฟองง่าย สะอาดสะอาด ไม่กังวลสารตกค้าง happy มาก
ไลปอนเอฟสูตรอนามัย
โอ้ยคุณจะเถียงคนหัวหมอที่โอเลี้ยงรู้ดีไอ้รถป้ายแดงห้ามวิ่งเวลาคืน
ไม่ผิดไม่ผิดวิ่งได้
ถามอย่าประมาณเลยโอ้
โอ้โห
สวัสดีครับทุกคน
เขาบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์ครับ
มีปัญหาอะไรวันนี้เรื่องมีปัญหาอะไร
ปัญหาเรื่องรถนี่ครับอาจารย์ครับ
โอ้เรื่องรถอาจารย์ชำนาญมากถามมาเลยทุกเรื่อง
ถามอาจารย์นะครับว่ารถอะไรที่มีความสุขที่สุด
รถที่แอร์เย็นๆวิทยุเพลงเพราะ
อย่างนั้นยังไม่มีความสุขครับรถที่มีความสุขที่สุดก็คือรถน้ำสัง
โอ้ยเอาถ้างั้นถามคืนหน่อย
อะไรครับ
รถอะไรที่น่ากลัวที่สุด
รถขับชนคนตายครับ
ผิดรถ
รถอะไรครับ
น้ำศพ เอาถามเรื่องรถมาดีกว่า
เอาเรื่องรถครับอาจารย์รถป้ายแดงเนี่ยห้ามวิ่งในเวลากลางคืนใช่หรือไม่ครับ
ว่าอะไร รถป้ายแดงเป็นรถทดลองวิ่งชั่วคราวเขาห้ามวิ่งกลางคืนอยู่แล้วถามแบบนี้ตอบได้เลยว่า
หัวหมอมาเว้
ไหนใครขับรถป้ายแดงวิ่งกลางคืน
ผมครับ
โถ่มันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
เอาของผมมีธุระด่วนนะครับแล้วผมก็ไปติดต่อทำเรื่องที่ขนส่งขออนุญาตเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ขออนุญาตใช้เป็นการชั่วคราว
เรียบร้อยชั่วคราวแล้วครับ
โอ้โหครั้งต่อครั้งโอ้โหถ้าแบบนี้ข้อกฎหมายมัน
โอ้ยมันพลิกยังไงครับอาจารย์
โอ้โห ทำความเข้าใจหน่อย
ครับ
รถป้ายแดงเนี่ยขออนุญาตเป็นการค้างคาในการวิ่งกลางคืนเขาก็สามารถทำได้ขออนุญาตแล้วก็
คำชวน ใครเจอคนหัวหมอมาหัวหมอกับคุณ ติดต่อกลับมาที่นี่ครับ